กดอยู่ไง
ใจเย็นนะ แบบดูเย็นจนร้อนนะครับเผื่อตกคอมัน
คอดำ อะไรวะแป๊บๆจะสี่โมง
คุณต้นเอา ปึ๊บ นี่
งั้นมาอย่าให้ไปโดนนะ
แข่งตกปลาบึงภัทรนะครับ
ตัวนี้ของน้องใหม่นะฮะ ดูนะฮะตัวนี้ใกล้เคียงนะฮะ
ปึ๊บ
รอแล้ว
รอลุ้นครับผม
I'm gonna pop some tags. Only got twenty dollars in my pocket. I'm, I'm, I'm hunting, looking for a come up. This is being awesome.